คลิปนี้พวกเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้า ที่นี่พวกเราจะได้ความรู้และความสนุกสนาน
โอเค เสร็จแล้วที่วงลม
พบความหนาวเย็นของโลกเขตเหนือ
เย็นมากครับ หนาวจัดเลย อ่ะเดินไปลูก
ความอุดมสมบูรณ์ของโลกเขตร้อน และน้ำตกในอาคารที่ใหญ่มากๆ
อ่ะลงมาเลย
ไปไปผจญภัยกันเลย
แม่ลงไม่ได้แคบ โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนลูก
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์พระรามเก้านะครับ
พระรามเก้า
โอเค ช่วงนี้เราทำไมชอบมาพิพิธภัณฑ์กันบ่อยจังเลยลูก
เพราะว่าอยากจะดู
เอ่อ อยากจะหาความรู้นะครับ
ให้ความรู้กับเด็ก
ให้ความรู้กับเด็กๆ
โอเค
ๆกับเพื่อนๆด้วย
โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้ว ราคาตั๋วเท่าไหร่นะครับ
ผู้ใหญ่สองร้อยบาทนะคะ เด็กก็คือเข้าฟรี
โอเค เด็ก
ผู้ใหญ่ก็คือสามารถอยู่ได้ทั้ง
เด็กเด็ก เด็กทุกช่วงอายุเลยใช่ไหมที่เข้าฟรี
ทั้งวันเลย น่าจะถ้าเกินสิบแปดปีต้องเสียตังค์แล้วล่ะค่ะ
อ๋อ โอเค
แต่ถ้าผู้ใหญ่ก็คือท่านละสองร้อยบาท
คนละสองร้อยบาทนะครับ ก็จะเป็นตั๋วแบบนี้เนาะ
เด็กก็เข้าฟรีเลยค่ะวิกเตอร์เข้าฟรีค่ะ
โอเค โอเค จริงๆที่ที่นี่เนี่ย เออมันมีพิพิธภัณฑ์หลายหลายอาคารนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เอ่อ ของเราอาจจะมาตรงอาคารพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราอาจจะมาอีกจุดหนึ่งเนาะ
ตึกหนึ่งค่าเข้าร้อยหนึ่ง
อีกตึกหนึ่งค่าเข้าร้อยหนึ่งแต่อันนี้ค่าเข้าสองร้อยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ รับลูก อ่ะไป เข้าไปดูกันเลยลูก
ไปค่ะ
เข้ามาด้านในพิพิธภัณฑ์ชั้นสองแล้วนะครับ ด้านในก็เป็นโซนจัดแสดง โอ้โห แบบแสงสีเสียง สวยมาก อ่ะไปดูตามจุดลูก วิ่งมีหุ่นยนต์เดินเดินมาด้วยเห็นไหม อ่าเดินเข้าไปลูก
ไป
อ่า เข้าไปดูตรงนี้ครับ โอ้ อันนี้สวยเลยเนาะ
ของจริงใช่ป่ะ
ไหนลูก
อันนี้ของจริง
ไม่แน่ใจว่าเป็นพวกเชื้อต่างๆ
เชื้อแบคทีเรียหรือเปล่าที่แบบ
น่าจะ น่าจะ เป็นรูปแบบที่เขาทำขึ้นมาว่าเออเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ย แต่จริงๆตาเปล่ามองไม่เห็นหรอกลูก เชื้อโรคจริงๆเรามองไม่เห็นครับ อืม นี่ปูดูปูนี่สิลูกปูขน ขนครับ
พี่ก็อยู่ตรงนี้หน่อยเออมีแบบด้วยอ่ะอยู่ตรงนี้ ถ่ายมาหน่อยอ่ะ
ที่นี่ก็จะมีแบบว่าเอ่อสื่อการสอนด้วยนะครับ
งงอ่ะ Wow.
เด็กๆสามารถกดได้เล่นได้นะครับ เป็นจอ
อะไรดูซิแบคทีเรียอ่ะดูแบคทีเรียตัวที่ไม่ดี
สัมผัสได้ด้วยนะครับสนุกเลยแบบ
โอ้แบคทีเรียมีมากมายเลยอ่ะดูซินี่ชื่ออะไร นี่เขาก็จะบอกว่าเขาชื่ออีโคไล
โอ้โห มี dinosaur ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ เอามาลูก อันนี้ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เขาใช้ขุดค้นนะครับ เอามาดูทางนี้ครับ โครงกระดูกครับ อันนี้มาดูสิ นี่คืออะไรไปอ่านสิ
คืออะไร
เป็นที่เอาไว้ขุด ขุด ขุดพวกหินพวกอะไรเงี้ย อ่ะไหนอ่านสิลูก นี่คืออะไรเอ่ย อ่ะดูนี่ลูก อ่าน อ่านครับ อ่ะไปอ่านครับ
Hi.
เป็นมันเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์เนาะ โอก หัวกะโหลกมนุษย์โบราณ แต่นี่ไม่รู้จะของจริงหรือเปล่านะ
ของจริง
ใช่ไหมอ่านไหนอ่านสิลูก แบบจำอ๋อแบบจำลองครับ ไม่ใช่ของจริงครับ เอาเขียนว่าแบบจำลองเนาะ
อันนี้ก็แบบจำลองแบบจำลองทั้งสองอัน
ใช่ อ่ะต่อไปเนี่ยวิวัฒนาการหนูดูสิ เห็นไหม
อันนี้ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่
แบบเหมือนลิงใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาหลังเริ่มเริ่มเริ่มตรงขึ้น
แล้วอันนี้คืออะไรทำไมตัวเล็ก
ไม่รู้เหมือนกัน ก็มาหาข้อมูล อ่านข้อมูลได้นะครับ อ่าต่อไปไปดูกระโหลกสิ นี่กระโหลกอะไร
กะโหลกกอริลลาก อริลลา
เออของลิงเนาะ เขาเปรียบเทียบไง
ของจริงหรือของปลอม
ไม่แน่ใจครับ เนี่ยคล้ายคนละ อ่ะเดินมาลูก
น้ำแบบไหนคล้ายคน
เนี่ยเห็นไหมเริ่มคล้ายคนขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มคล้ายคนขึ้นมาเรื่อยๆ อ่ามาทางนี้
ได้เนี่ย
นี่ก็
นี่เริ่ม
เออนี่เริ่มเหมือนคนมากขึ้น อันนี้อันนี้เหมือนคนละ อันนี้เหมือนคนเยอะแล้วมีแบบใส่เสื้อใส่ เอาขนสัตว์ เอาหนังสัตว์มาทำเครื่องนุ่งห่มอะไรเงี้ยลูกนะ เอาหนังสัตว์มาทำรูปปั้น ครับก็ดูเรียบร้อยวิวัฒนาการของมนุษย์นะครับ
เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันนะครับ
ครับ อ่าไปเลยนี่อุโมงค์ลมโอ้โหเย็นมากครับ หนาวจัดเลย อ่าเดินไปลูก โลกขั้วโลกไปไป นี่เข้าโซนขั้วโลก ที่เราลงมาชั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมลูกอันนี้เป็นโซนของอะไรลูก
โลก
โลกเขตเหนือนะครับอ่าไปเข้าไปดูครับมีอะไรบ้างครับ ทางนี้ลูก ทางนี้ก่อนลูก อ่าเดินไปเลยครับไปดู อ่ามีขั้วโลกลูกอ่า
นี่ครับ
เออ แมวปลาวาฬ อันนี้หมีมีขั้วโลกลูกเห็นไหม วอลรัส วอลรัสคล้ายๆแมวน้ำเนาะ
Wow.
นี่วอลรัส แมวน้ำเอามาดูทางนี้ลูกชุด ชาวเอสกิโม อ่ะเดินไปเลย เห็นไหม วัวมัส
มันจะอยู่ตรง ที่หนาวหนาว
นี่ช้างแมมมอสลูกเวกมาดูแมมมอสนี่คือช้างแมมมอส เป็นช้างดึกดำบรรพ์
อันนี้ขวาง
งาเขา
จริงไหม
ไม่ไม่ไม่จริงหรอกเป็นจำลองมาครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ โอ้ซากตัวอะไรเนี่ย ซากแมมมอส
อันนี้จริงไหม
โอ้นี่ชาวเอสกิโม
เนี่ยเขาแต่งตัวอย่างเงี้ย
ชาวเอสกิโมก็ต้องเอาหนังสัตว์มาทำ นี่เลื่อนเป็นพานั่งเขา ไปดูโซนต่อไปกันครับ โอ้อันนี้เหมือนป่าเลยเนาะ อ่ามาทางนี้เลยเดินเลยลูกเดินเลยครับเดินเลยครับ โซนป่าครับ โอ้มีเสือด้วย อันนี้โดนล่าแล้วใช่ไหมกัดคอเลือดออกเลย อันนี้เป็นปลาเนาะเขาจำลองวิธีการว่ายน้ำของปลาลูก เห็นไหมเขาจะวนๆแบบนี้เนาะ
คือปลาอะไรทำไม
ปลาในในน้ำลูก เขาจะว่ายเป็นฝูงไง
อยู่นี่ลูกไข่อยู่นี่ นี่ทางนี้เห็นไหมเห็นไข่อยู่นี่ไหม อ่าเอามือมาจับ หยิบไข่ยังอ๋อ
ใส่ในปากกันลูก
ใส่ไม่ได้ใส่อะ
อ่าหยิบสิลูกเนี่ยไข่เต็มเลยตรงนี้หลายฟองเลย เอาปากหยิบสิลูกเออนั่นแหละ อ่าหนีบไปหนีบได้ไหมมือหนูเล็กไง หยิบไม่ขึ้นน่ะ
ได้เมื่อกี้ได้รอบ
ไม่เป็นไรมือหนูเล็กลูก
เมื่อกี้ได้รอบ
อ่าแม่หยิบให้ไหม หมดแล้ว ไปแล้วลูกหล่นไหมไปไหนแล้ว อ๋อเข้าปากแล้วเห็นไหมเออเก่งมาก
อ่าโอเค เสร็จแล้วลูกไป
อ่ะมันหล่นลงมา
ไปต่อครับก็หล่นเขาจะหล่นออกมาใหม่ไง
ปลามันหล่นแล้ว ปลาปลา
อ่าไปต่อลูก เขตขั้วโลกเหนือต่อไปจะเป็นโซนทะเลทรายลูก โซนทะเลทรายนะครับ อ๋อนี่ไงนี่ไงอ่าดูเร็ว โอ้ สวยเลย วิกนั่งดีๆดีๆครับ อุ้ยอะไรมาอยู่บนข้างบนเห็นไหมพายุเหรอ
อุ้ยแม่อย่ากดนะ
น่าจะจำลองปรากฏการณ์อะไรสักอย่างตู้นี้ มีพายุสะโอ้ยฟ้าร้องเลยไหม ฝนตก ฝนตกครับ ฝนตกในทะเลทราย โอ้ยฟ้าแลบด้วย
เขาทำได้ไงอ่ะ
ทำดีเนาะเออทำเก่งเนาะ
แล้วทำหนู
โอ้ฟ้าแลบฝนตกน้ำท่วมแล้ว
บางแม่ทำได้ไงอ่ะ
เออใช้เทคนิค น้ำท่วมทะเลทราย
บางบางอันนี้น้ำของจริงของปลอม
ของปลอมครับมันเป็นภาพสะท้อนจากจอด้านบนครับเนี่ยจอด้านบน สะท้อนเข้าไปในกระจก ก็เลยสมจริงเลย
น้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมทะเลทรายแล้วตอนนี้
ดูซิจะเป็นยังไง ก็พายเรือ ไปแล้วหมดแล้วหลังจากน้ำท่วมฝนหายไป
ฝนหายละอ่า
เดี๋ยว
มีอะไรเนี่ยคลื่นอะไรเนี่ยพายุเหรอ
น้ำท่วมไง
น้ำท่วมอยู่
น้ำท่วมเลยไหมตอนนี้น้ำท่วมแล้ว
โอ้ยน้ำท่วม มีสิ่งของด้วย
ลอยไปกับน้ำเนี่ย
กิ่งไม้ ไปยังไงต่อมืด โอ
โอ้้
อะไรอ่ะไฟไหม้เหรอ
สวยอ่ะ
ดูข้างหลัง
ไฟป่าเหรอเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ปลาเจียแม่
เฮ้ยตัวอะไรบิน
เฮ้ยตัวอะไร
โอ้ นกฮูก บินอีกแล้วไปไหนอ่ะ เฮ้ยหนู ออกมาจากรูอ่ะตะเกีย เฮ้ยหมาป่า
พูดตรง
ล่าหนู
ไปหนูลงรูไปแล้ว
เฮ้ยนี่อะไรอีกมีแสงอะไรท่อนี้
เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีหลังไม่กล้า
เออไม่เป็นไรมันไม่โผล่มาลูก
ไม่มันมองไม่เห็น อุ้ย
รูอะไรเนี่ยไฟขึ้นมาเต็มเลยหนูอยู่ในรูเนี่ย นะหนูอยู่ในรู
เอ้า
กลับไปละ มีเหตุการณ์อะไรอีกครับ มืด สว่างแล้วโอ้ดอกไม้ขึ้นเต็มเลย สวยไหม
ฟ้าหลังสวนดอกไม้สวย
เออดอกไม้เต็มเลยครับ มีแมลงมีผีเสื้อ
เฮ้ยหนู หนู
เออ อ่ะอันนี้เป็นอูฐนะครับ
อุดดูรอยเท้าลูก
โอ้ทะเลทรายต้องมีอูฐ
อ่ะดูรอยเท้าโอเคค่ะมาหาแม่ นี่หันมาหาแม่
อ่าโอเค
ผมชอบเต็นท์คนแคระคนอูฐของ
มานั่งทำอะไรกันลูก
กินน้ำชาครับ
เรามาก ตอนกลางวัน
มานั่งทำอะไรกันครับ
มันกันแดดได้ดี
กินน้ำชา
โอ้นี่มันในเต็นท์อาหรับเลยเนี่ย
กลางคืนก็อุ่น เช้ามายังเก็บน้ำค้างมาแก้กระหายได้ด้วย
ไหนมีอะไรบ้าง
มีน้ำชา มีตะเกียง
โอ้
ต้อนรับเป็นดงของบ้านเขา
เล่าเรื่องของผมมามากพอแล้ว
อืม
เรามาฟังเรื่องเพื่อนชาวทะเลทรายจากมองโกเลียกัน
มองโกเลีย
เพื่อนผมเป็นชาวคาซัคอยู่ในทะเลทรายโกบี
อันนี้อะไรลูก
ทางตะวันตกของประเทศมองโกเลีย
อ๋อเป็นที่ต้มอาหารเนาะ
เพื่อนชาวคาซัคเหล่านี้อาศัยอยู่ในกลางคืนเวลาอากาศหนาวๆอยู่ในเกิบกับอุฐชลาครอบครัวเขาเลี้ยงอูฐ
ว่าเราต้องไปเขต
ไปเราจะเข้าอีกโซนนะครับเป็นโซนอบอุ่นเนาะ อ่าไปดูกันเลยครับนะครับ
ไปอันนี้ก่อน
ทางนี้เลยลูกซ้ายมือครับ ขึ้นได้ครับ อันนี้เป็นม้านะครับ ม้าโคนิก โอ้โห อันนี้ต้นโอ๊กเนาะ ต้นโอ๊กยักษ์ ไม้นะครับไปเลย โห เห็นไหมอันนี้เป็นเป็นวงรอบของต้นไม้ลูกอันนี้เห็นไหมวิกดูสิ อันนี้วงรอบต้นไม้มันบอกอายุต้นไม้ต้นนั้นเห็นไหมแต่ละวง ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะลูกสวย โอ้มีอะไรอยู่ด้านบนอ่ะ หมาป่าแมวป่าแล้วเนี่ยอะไรอยู่ในถ้ำลูกดูสิอะไรอ่ะ อย่าเสียงดังนะหมีกำลังหลับ วิกอย่าเหยียบเอาขาลงมาครับ
ของจริงของปลอม
ของจริงสิดูสิเห็นไหมมีหมีมีลูกเขาอยู่ในถ้ำห้ามเสียงดังนะเดี๋ยวเขาหลับอยู่เขาตื่น อ่ะมาทางนี้ลูก โอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลยครับ โอ้นี่ป่าเขตอบอุ่นของออสเตรเลียเห็นไหมออสเตรเลียจะเจออะไรลูกจิงโจ้
ของจริงได้ไง
นี่จะมีจิงโจ้เห็นไหม
ปลาสรุปมันไม่ใช่ของจริง
จริง โอ้ดูสิต้นไม้นี้เอ่อมันจะเป็นรอบนะครับเขาจะเปิดให้แบบปีนขึ้นไปได้แล้วก็มีสไลเดอร์อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่า ตอนนี้เรามาเขาปิดแล้วใช่ไหมลูกเนาะเสียดายเลยอดเล่นเลยเนาะจะเป็นรอบๆอ่ะไปครับ ใช่ขึ้นไปแล้วก็สไลเดอร์ลงมาได้โอ้ตัวอะไรอะลูกไปอ่านสิ ตัวอะไรครับตัวนี้
เอาปากกา
อาปาก้าเหรอใช่เหรอ กัวนาโคนี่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 เขาอ่านว่ากัวนาโค
คล้ายๆ
ตัวนี้ตัวสูงใหญ่มากเลย
คล้ายๆปากกา
เออเนาะคล้ายๆนะไม้ต้นนี้ใหญ่มากมากเลย แต่เป็นต้นไม้ปลอมนะไม่ใช่ต้นไม้จริงโหสูงมากด้วย เขาเรียกว่าต้นโอ๊กแต่น่าจะเป็นโอ๊กแบบพันปี
มันอาจจะปีนขึ้นไปได้
เออเนี่ยดูสิดูกิ่งสิ
เฮ้ยนี่ไงมันมีทางถ้าสมมติเปิดนะ
อะไรอะ
มีต้นไม้
ปีนได้เหรอลูก ต้นใหญ่มากเลยนะ ไหวเหรอ <laughs> เดี๋ยวตกลงมาหรอก ต้นไม้ยักษ์ครับ อ่ะมา อ่ะปีนสิ อันนี้เป็นโซนเขตร้อนนะครับ โอ้ดูอ่ะดูนี่เอออ่ะโซนเขตร้อนนี่อ่ะ โอ้ยมีเสียงด้วยลูก เขาล่าสัตว์ ชนเผ่า โอ้เป็นป่าเลยลูก มีโครงกระดูกลิง นี่โครงกระดูกลิงลูก มาอุ้ยป่า
ที่นี่น้ำจริงใช่ไหม
เออเหมือนจริงอะเนาะ แม่ถ่ายรูปสิถ่ายได้นะตรงเนี้ยอ่ะ ยืนสิเหมือนเหมือนน้ำจริงโอ้สวยเลย ป่าเขตร้อนโอ้ต้นไม้ใหญ่เลยลูก ต้นไม้ยักษ์
แต่ทำไมเขาไม่ทำหญ้าข้างบน
ฮะ
ไม่ทำต้นไม้อะ
เขาจำลองเฉยๆว่ามันเป็นต้นไม้โบราณแต่ใหญ่อย่างเงี้ยลำต้นโอ้สัตว์เต็มเลยตรงนี้
อันนี้ของปลอมใช่ไหม
ของปลอมครับ ต่อด้วย
ขอลง
นี่ทางลง
ขอลง
แล้วขึ้นทางไหนอ่ะ เป็นซากต้นไม้นะ
ขอ ทางขึ้น
นี้เราจะลองปีนซากต้นไม้ดูนะครับอ่ะไปเลย
แม่ไปก่อนเลย
ระวังนะลูก เดี๋ยวจะไปลงอีกทางหนึ่งนะครับ ทางนี้ครับลงทางนี้ครับ
ที่นี่แล้วขึ้นอีก
ลงทางนี้ลูกเนี่ย เออ ลงได้สองทางแหละ อ่าออกมาเลย ระวังลูก ระวังหัวด้วยครับ
ไป
อ่าลงมาเลย แม่ลงไม่ได้แคบ
ตะเกียบเดี๋ยวเพิ่งลงมา
โอเค อ่าผู้รอดชีวิตใช่ไหมลูกอ่ามา
แล้วฝั่งนี้
ระวังหัวลูก แน่หนูเห็นไหมว่ามันเห็นไหมมีก้อนเมฆฝนตกลงมาใช่ไหมแล้วมันก็ลงมาจากภูเขาแล้วก็ลงมาเป็นแม่น้ำ
น้ำล้น
เข้าไปอยู่ในป่า จำลองป่ามาเลยครับโอ้โหมีน้ำตกด้วยสุดยอด เดินได้
มากระโดด
อ่าเดินไปลูก
ไม่มีอะไรเข้ามา
อ่าเดินไปสิ อ่าเดินไปเลยครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ให้รอแม่ก่อนเหรอ
ไม่หรอก
อ่ะเข้าไปลูกเข้าไป อย่าวิ่งอย่าวิ่ง โอ้นี่ถ้ำเลย ทางนี้ลูก อันนี้ขึ้นไปดูนิทรรศการต่อได้ครับป่าดิบเขา ป่าเต็งรัง โอ้ในเขามีป่าด้วยในถ้ำอ่ะมาทางนี้ลูก ตอนนี้เราอยู่ อยู่ใต้ อยู่ใต้น้ำตกนะครับ โอ้ออกมาเป็นป่าเลยครับ น้ำตกครับ อันนี้คือน้ำตก โอ้จำลองไว้สวยงามมากเลยเนาะป่า เดินดีๆลูก เออ ถ้ามาตอนคืนคงสวยอ่ะ <laughs> เปิดไฟ เอาเดินไปทางนี้ลูก ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรลูก
เข้าอุโมงค์ครับ
เข้าอุโมงค์เนาะปริศนาไม่รู้ข้างในมีอะไร อ่ะไป
ไปดูครับ
ในมีอะไรบ้าง คืออะไร อ๋อ สินค้า จำลองสินค้านึกว่ามีอะไรโถเอ้ย จำลองการสินสินค้าจากสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้เราก็มาชมนิทรรศการเออพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าเสร็จเรียบร้อยเนาะ อันนี้เราก็ชมครบแล้วก็ใช้เวลาประมาณ
สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงเลยนะครับ ก็จริงๆมันก็ยังไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าเวลาเรามีจำกัดใช่ไหม โอเค
เราจะไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวเราคงไปทานข้าวแล้วกลับบ้านเนาะอ่าโอเค วันนี้ได้ความรู้ไหมลูก
ได้ครับ
ได้มากเลยเนาะแล้วก็ด้านในเนี่ย ให้คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ลูก
สิบครับ
สิบเลยนะครับแม่ให้เท่าไหร่ครับ
ให้สิบเลยค่ะ
ถือว่าเอ่อแบบ
แสงสีเสียงเขาดีแล้วมี
จัดจัดแบบได้ดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ ชอบตรงต้นไม้นี่แหละ
โอเคแล้วก็ตะกี้ที่เราผ่านออกมาก็จะเป็น
ชอบตรงน้ำตก
เออเป็นน้ำตกแบบป่าดิบชื้น
มันเย็นมาก
มันเย็น
มัน
อ่า
เย็นเย็น
เย็น
โอเคทำได้ดีมากเลยครับที่นี่แนะนำเลยครับก็
อยู่ในป่า
พาลูกพา เอ่อจริงๆก็มีเนาะคนแก่ก็เห็นนั่งรถเข็นมาก็มีนะครับก็
มีรถเข็น น่าจะมีรถมีรถเข็นบริการ
มาชมได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กทั้ง
รถเข็น
ผู้สูงวัยได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทำดีมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าเราคง ก็ยังมีเก็บอีก อีกอีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะครับอันนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงลาไปแค่นี้ก่อนคลิปแบบป้าหน่อยลูก
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe subscribe ด้วยนะคะ
โอเค
บ๊ายบาย
bye bye เจอกันคลิปหน้านะครับ